ไลฟ์สดอย่างไรให้มีคนดูตอนที่ 1 สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ อย่าลืมติดตามช่องนายตุ๊กด้วยนะอ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับ เราจะไลฟ์สดนะครับ ใน TikTok ปี 2023 ยังไงเนี่ยนะครับให้มีคนดูตอนที่ 1 นะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นตอนนะครับ เรามาเริ่มต้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สิ่งสำคัญในอันดับแรกของการขึ้นไลฟ์สดของเรานะครับเพื่อนๆมาจากคลิปวิดีโอของเรานะครับ หลายๆท่านบอกว่ามันมีค่าเท่ากันนะครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไม่ทำคลิปลงไปนะครับ เพื่อนๆจะไม่มีคนเนี่ยเข้ามาดูคลิปในช่องของเพื่อนๆใช่ไหมครับ แล้วคอนเทนต์ที่เพื่อนๆทำลงไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายของเพื่อนๆของเราที่อยู่ใน TikTok เพราะว่า ปัจจัยสำคัญที่จะมีคนเข้ามาติดตามเราหรือตามเราเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยนะเพื่อนๆ มาจากคลิปวิดีโอครับ เพื่อนๆของเราเขาเข้ามาดูคลิปของเรานะครับ แล้วเขารู้สึกว่าตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็จะกดติดตามเรา หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เขาก็จะนะครับมาดูไลฟ์สดของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งสำคัญของทุกๆคนเลยก็คือ 1นะครับ ทำคลิปนะครับให้มีคุณภาพคอนเทนต์ตรงกับจุดตรงกับช่องของคุณอย่าทำคลิปสเปะสปะนะครับทำไปเลยครับอย่างช่องของผมเนี่ยพูดเรื่องของ TikTok Shop ใช่ไหมครับเรื่องของ TikTok ก็ทำเรื่องนี้อย่างเดียว สอนเรื่องของการหารายได้ออนไลน์ ก็สอนเรื่องของการหารายได้ออนไลน์ แบบนี้ครับของใครขายก็ขายไปเลยทำแบบนี้อ่ะอันนั้นคือ1แล้วนะครับทำคลิปแล้วก็คลิปต้องตรงกลุ่มเป้าหมายไม่สเปะสปะตามช่องช่องก็ต้องไม่สเปะสปะ2นะครับเมื่อเพื่อนๆทำคลิปลงไปแล้วนะครับคลิปของเพื่อนๆนะครับจะต้องไม่ผิดกฎชุมชน ต้องไม่ผิดกฎชุมชน เพราะถ้าคลิปผิดกฎชุมชนนะครับ AI จะไม่นำส่งคลิปของคุณเนี่ยนะครับไปอยู่ฟีดสาธารณะก็คือคนทั่วไปนั่นแหละนะครับไม่ใช้ทับศัพท์แล้วกันใช้คำว่าฟีดสาธารณะก็คือทุกคนมองเห็นได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราทำคลิปแล้วเราต้องดูด้วยว่านะครับคลิปที่เราทำออกไปผิดกฎชุมชนไหมเพราะถ้าคลิปผิดกฎชุมชนนะครับเพื่อนๆ AI ไม่นำส่งเพราะฉะนั้นพอ AI ไม่นำส่ง ก็จะไม่มีคนเนี่ยนะครับมาดูคลิปพอไม่มีคนมาดูคลิปนะครับเป็นยังไงก็จะไม่มีคนมาดูไลฟ์สดของเรานั่นเองนะครับเราก็จะมีแต่เพื่อนๆที่เป็น FC เก่าๆที่เขารู้ว่าเราไลฟ์สดและเขาติดตามเราเนี่ยนะครับก็จะมาดูเราแต่เราจะไม่มีเพื่อนใหม่เพราะว่าเราไม่มีคลิปใหม่และคลิปเราเนี่ยอาจจะผิดกฎชุมชนอันนี้คือตอนที่1นะครับเดี๋ยวไปติดตามตอนที่2กันนะครับเพื่อนๆ